ครับสวัสดีครับผู้ที่ ได้ติดตาม YouTube หรือว่าคลิปวิดีโอสั้นๆของผมนะครับวันนี้ก็มาที่ เตาถ่านนะฮะก่อแบบ คือสภาพของเตาถ่านก็ ใช้งานมาระดับหนึ่งครับก็ จะนึ่งข้าวเหนียวเนี่ยครับ ก่อไฟเองนะครับ อะไรที่เป็นธรรมชาติก็ดูมันจะได้กลิ่นอายของความ เป็นโบราณนิดนึง แต่โบราณที่แบบ ทรงคุณค่านะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่าเพราะว่าเตา โดนฝนเมื่อคืนเนี่ย ฝนหนัก ไปลอยกระทงเสร็จก็เจอฝนเต็มๆ นะครับ ก่อไฟเตาถ่านเสร็จก็จะมาดู แช่ข้าวเหนียวไว้ ชั่วโมงหนึ่งนะครับวันนี้ข้าวเหนียว2กิโลครับ ข้าวเหนียว2กิโลนะครับ แล้วเมนูอะไรนั้นค่อยมาติดตามกันนะครับผม ครับตัดภาพมาที่ ข้าวเหนียวที่แช่ไว้ นี่ครับ ซื้อเมื่อวานนี้ครับ2กิโลกิโลละ30บาทครับผม แนะนำราคาให้ด้วยที่ตลาด ประโคนชัยนะครับ ก็จะเหนียวนุ่มหอมเป็นข้าวเหนียวใหม่ อะไรยังไงก็ คอยดูผลลัพธ์หลังที่เราได้นึ่งเสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูกันว่าข้าวเหนียวนึ่งน่าจะเหมาะกับ เมนูอะไรในตอนเที่ยงของวันนี้นะครับ วันอาทิตย์สดใสวันหยุดสบายๆนะครับผม หลักๆก็จะเป็นข้าวเหนียวส้มตำใช่ไหม กินปลาตุตุนัวๆหมูปิ้ง ไก่ย่างนะแต่วันนี้ก็อุบไว้ก่อนว่าเป็นอะไรนะครับ เรามาติดตามกันนะครับ ครับภาชนะสำหรับ นึ่งข้าวเหนียวก็ เรียบร้อยครับ ไฟติดใส่หม้อ ไฟประมาณนี้ครับ นึ่งก็สัก ชั่วโมงกว่าครับประมาณนี้
เป็นชั่วโมงพอนะ
ไม่ถึงนะประมาณครึ่งชั่วโมงก็น่าจะสุกนะครับข้าวเหนียวถ้าไฟเราได้นะครับข้าวเหนียว2กิโลครับ ใส่ใบตองไว้นะครับ เพื่อให้ได้กลิ่นของธรรมชาตินะครับ นะครับ ก็อย่างที่บอกครับสโลแกนของผมก็คือ ทานเองกันที่บ้านก็จะทำเองประมาณนี้ มีกรรมวิธีนะครับได้ ฝึกก่อไฟแล้วก็ ฝึกการรอคอยครับผม แล้วก็ กลิ่นหอมๆของข้าวเหนียวเวลามันสุกเงี้ยครับ แล้วก็ เมนูที่จะมาทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ จะเป็นอะไรค่อยมาว่ากันนะครับผม นะ ให้เห็นขั้นตอนนะครับ นึ่งข้าวเหนียวก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับไฟประมาณนี้รอกันต่อไปประมาณครึ่งชั่วโมง ค่อยมาติดตามผลงานกันต่อ ง่ายๆที่บ้านนึ่งข้าวเหนียว นี่คือผักต้นบอนนะฮะริมรั้วข้างบ้าน แล้วก็มะละกอ ขูดมะละกอไว้แล้วก็เนี่ยแครอทสีสัน ส้ม ใบมะขามอ่อนๆ ขิง นี่ครับก็จะมาทำอะไรเดี๋ยวสักครู่รู้กัน ให้ดูส่วนประกอบหลักๆก่อนนะครับ สงสัยก็ติดตามดู ต่อครับ ครับนี่ก็ เป็น เนื้อไก่เนื้อหมูหมักรวมกันนะครับ น่าจะได้สักชั่วโมงหนึ่งละ ส่วนผสมหลักๆจากภาพตรงนี้ก็จะมี3เกลือครับมีกระเทียมรากผักชี แล้วก็ เม็ดพริกไทยครับโขลกรวมกันแต่ผมก็อยากให้เพิ่มความเผ็ด ก็ใส่พริกแห้งเข้าไป 4-5 เม็ด นะฮะเพราะที่บ้านไม่ค่อยจะทานเผ็ด ยกเว้นผมนะจะเผ็ดนิดนึงเป็นคนเผ็ดเผ็ด แล้วก็ ใส่เกลือใส่ผงนัวไปด้วยนะฮะปรุงไปตรงนี้และสูตรเด็ดตรงนี้ในการหมักเนื้อก็จะมีใส่น้ำมันพืชเข้าไปด้วยนะครับ เขาบอกว่าจะช่วยให้ เนื้อนุ่ม นะ ปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อย คนชอบเค็มก็ใส่เกลือเยอะๆเยอะมากก็จะทานไม่ได้ครับ นะในหมักชั่วโมงกว่าเต็มๆแล้วก็จะนำมา ย่างไว้ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะเมื่อเช้าเนี่ย ใกล้สุกแล้วตอนนี้ได้กลิ่นหอมของข้าวเหนียวแต่มีเหตุระทึกใจจะเล่าให้ฟังนะ เนื่องจากว่าเตาถ่านนั้น ทำมาจากปูนนะครับเกิดเหตุการณ์ระทึกคือมันระเบิดเสียงดังนะดีที่ผมไม่นั่งตรงนั้นแล้วก็ เป็นสะเก็ดปูนกระเด็นออกมาอย่างรุนแรงแล้วเกิดเสียงดังมาก อันนี้เล่าสู่กันฟังนะครับยังไงก็ระวังด้วยนะครับ สู่ขั้นตอนเอามา ย่างตรงนี้นะครับกลิ่นออกละ หอมนะฮะหอมพริกไทยหอมเครื่องเทศที่เราได้ปรุงใส่ไปนะฮะ นี่ เมนูแรกที่จะมาทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ ก็คือ หมูและไก่หมัก สูตรของผมเองครับ ฉบับครอบครัวฮะไม่ได้ทำจำหน่ายอะไรทั้งนั้นนะ คืออยากทำ นี่เมนูยั่วน้ำลายตอนเที่ยงอีกแล้ว โอ้ได้กินแล้วก็ ท้องไส้ปั่นป่วนนะครับ ข้าวเหนียวก็ใกล้สุกแล้วครับ <laughs> น้ำตกหยดติ๋งติ๋งลงไปนะครับผมเป็นเตาอเนกประสงค์ครับเครื่องปิ้งอเนกประสงค์ครับใส่น้ำรองไว้ที่ถาดด้านล่างนะ เพื่อไม่เกิด มันอะไรมากมาย กระเด็นนะครับเราก็ต้องใส่น้ำด้วย ซึ่งอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ กลับด้านนะครับหนึ่งรอบ สีสันก็ เปลี่ยนไปฮะเราก็จะพยายาม กลับเนื้อบ่อยๆนะฮะให้เกิดความหอมสุก ช่วงนี้ก็แนะนำให้ทุกท่านได้ กินคลีนหรือว่าทานคลีนกันด้วยเมนูที่สุกนะครับอย่าไปเน้นแบบซอยจุบ่อยๆนะครับ ตับดิบๆเนื้อวัวดิบๆนะฮะ พูดทีไรแล้วน้ำลายไหลฮะพูดไปงั้นแหละแต่ว่าก็ อย่าทานบ่อยแล้วกันนะครับเพราะเพื่อสุขภาพนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งที่ย่างให้สุก ทำทานเองกันที่บ้านนะ ปลอดภัย นะครับผมซูมให้ดูใกล้ๆนิดนึง นะยั่วน้ำลายทุกท่านที่ กำลังรอคอยมื้อเที่ยง นะครับ หอมนะฮะบอกตรงว่าหอม แต่รสชาตินี่ยังพิสูจน์ไม่ได้ต้องรอสุกก่อนนะครับ นี่ครับผลงานผ่านไปไม่กี่นาทีครับ หมูสไลด์บางๆหมัก เครื่องเทศหอมๆนะฮะเนี่ยสีสัน ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับอันนี้คือเนื้อไก่นะครับเริ่มเหลืองแล้วนะครับ เสียงน้ำมันสู้สู้เลยนะ น้ำมันหยดติ๋งๆ ลงไปยังอ่านด้านล่างของเตาไฟฟ้า ซึ่งเตาใบนี้ก็ใช้งานมาคุ้มค่านะฮะ ได้หลายเมนูแล้วนะครับผ่านการทดสอบจากเตาใบนี้ เนื้อไก่หอมๆนะครับผมข้าวเหนียวร้อนๆรออยู่ นี่ครับ มันหยดติ๋งๆนะฮะ ขั้นตอนง่ายๆครับ ทำไว้ทานเองที่บ้านเมนูแรกของเรา ให้ดูนะครับ ชุดแรกเรียบร้อยนะฮะ เหลือแค่นี้ครับเมื่อกี้ <laughs> นี่ครับ อันนี้คือชุดที่2นะครับผม เนื้อเน้นๆทั้งหมูและก็ไก่ เนี่ย สีสันประมาณนี้ครับผมหมูหมัก ความหอมไม่ต้องพูดถึงครับหอมมากๆเหมาะกับข้าวเหนียวร้อนๆ ครับให้ดูกันช้าๆชัดๆตรงนี้นะครับผมเนื้อไก่ เริ่มจะแดง ครับมาดูกันช้าๆ อร่อยแน่นอน
เมนูต่อไป
หอมเครื่องเทศจริงๆนะครับผมเนี่ย ไม่ลองไม่รู้ แนะนำ ท้าพิสูจน์ดูนะครับ เมนูง่ายๆที่บ้าน ครับก็มาจับสัญญาณเสียงให้ทุกท่านได้ ฟัง ช้าๆชัดๆนี่ครับมันตกลงไปนะฮะน้ำตกนั่นเองนะครับผม นะครับ ชุดที่3ก็ทยอยมานะครับผม เนื้อสไลด์บางๆหมักหอมๆเนื้อไก่ชิ้นโตๆครับผม คงไม่ต้องไปถึงแบบ KFC นะครับผมอันนี้ก็อร่อยได้เหมือนกัน ครับเสียงน้ำมันตก มาพร้อมกลิ่น หอมเครื่องเทศนะครับผมหอมเครื่องเทศบอกตรงนะครับ อันนี้ก็น่าจะบรรลุสำหรับ เมนูแรกนะครับ นี่ครับโฉมหน้าของข้าวเหนียวร้อนๆหอมๆข้าวเหนียวใหม่เขาว่างั้นนะที่ร้านเขาบอกมานะผมก็ไม่รู้หรอก เดี๋ยวพอชิมก็จะรู้ว่า ของใหม่จริงไหมนะครับข้าวเหนียวนะครับ นี่ ดูสภาพเตาหลังการใช้งานวันนี้ฮะ เอียงเอียงเนี่ยไม่ได้ตั้งใจนะคือแบบ สามเส้าที่อยู่ มันหักไปอันหนึ่ง ก็เลยอยู่ในสภาพอย่างนี้ฮะผมไม่ว่ากันนะฮะแต่ว่าก็ สามารถนึ่งข้าวเหนียวจนสุกได้นะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ บรรลุแล้ว ก็คงจะเป็น เมนูที่ อิ่มหนำสำราญในมื้อเที่ยงของวันนี้ ครับผมสิ้นสุดการรอคอยครับเมนู ตำเขมรนะครับ ฟังไม่ผิดครับเมนูตำเขมรสูตรเด็ดก็อยู่ที่ขิงแล้วก็ มีใบมะขามอ่อนนะฮะหรือว่าสูตรตำเขมรนะฮะ ดูสีสันนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับความเผ็ดมาแน่นอน ครับผมสิ้นสุดการรอคอยสำหรับเมนูทำไว้ทานเองที่บ้านนะครับ ทานกับอะไรครับนี่ครับ เนื้อไก่แดงๆเนื้อหมูแดงๆตรงนี้ครับ กับข้าวเหนียวร้อนๆครับผมมื้อเที่ยง สบายๆที่บ้าน ตำเขมรครับไม่พลาด อร่อยแท้แน่นอน นะครับ ผักบ้านๆของเรานะครับ นี่ฮะ รั้วกินได้นะ ครับ แดงก็ฝากติดตามช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามในทุกๆคลิปครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ